เรียกได้ว่าเล่นเกมได้แบบไหลลื่นจริงๆ แล้วตัว CPU ก็แรงด้วย เล่นเกม Triple A ได้นะครับผมทำงานกราฟิกก็ได้นะครับผมใช้ดูหนังฟังเพลงเรียกได้ว่าความละเอียด 2K เนี่ยลื่นๆเลยนะฮะและนอกจากเรื่องของการปรับโหมดแล้วนะครับผมตัว Legion Go นี่ยังมาพร้อมกับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ BDIT Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผม และวันนี้นะครับผมแอดมินก็มีสินค้าที่ Exclusive สุดๆเลยนะครับผมมาแนะนำทุกคนได้รู้จักกันครับ นั่นก็คือเจ้า Gaming Handheld Console ที่น่าจับตามองที่สุดในปัจจุบันนี้นะ ที่อยู่ตรงหน้าทุกคนตรงนี้ก็คือเจ้า Lenovo Legion Go นะครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับผมหลายๆคนก็จะได้เห็นพวก Gaming Handheld แบบนี้ออกมาบ่อยนะ หลายๆรุ่นเลยในท้องตลาด แต่รับรองได้เลยนะครับว่าเจ้าตัว Legion Go ตัวนี้มีจุดเด่น มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับผมเริ่มมาด้วยอย่างแรกนะครับผมที่ทุกคนอาจจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับนั่นก็คือหน้าจอนั่นเองนะครับหน้าจอของเจ้า Legion Go ตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด 8.8 นิ้วนะครับผมเป็นความละเอียดขนาด 2K นะฮะ 2560 คูณ 1,600 พิกเซลนะครับผม หน้าจอมีอัตรา refresh rate อยู่ที่ 144 Hz นะครับผม ค่าความคมชัดของสีอยู่ที่ 97%มาตรฐาน DCI-P3 เลยนะครับ ต้องยอมรับว่าตัวนี้ครอบคลุมไปถึงเรื่องของงานตัดต่อด้วยครับ ตัวนี้มาด้วยระบบปฏิบัติการ Windows 11 Home นะครับผม เป็น Windows มาพร้อมกับตัวเครื่องเลยนะ เป็นเหมือนมินิ PC หรือมินิโน้ตบุ๊กเลยนะครับผมใช้ Windows ได้ใช้โปรแกรม Chrome Word Excel ต่างๆอะไรเนี่ย หรือว่าจะเป็นโปรแกรม Adobe เนี่ยได้หมดเลยนะฮะตัวนี้ PC เครื่องหนึ่งชัดๆเลยนะในขณะที่แบบว่าเราใช้มือถือได้เรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของสเปคนั่นเองนะที่ว่ามีจุดเด่นนั่นก็คือตัวนี้นะครับผมมีชิปประมวลผลเป็น AMD Ryzen Z1 Extreme นะครับผมซึ่ง Z1 Extreme นะครับผมเป็นชิปประมวลผลในตระกูลของ Ryzen จากบริษัท AMD นะมีความเทียบเท่ากับ CPU ของพวก PC เลยก็คือตัว AMD Ryzen 7 7840U นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยี 4 นาโนเมตรเหมือนกันสเปคต่างๆนี่แจ่มเลยเป็นสเปคที่เรียกว่าโน้ตบุ๊ก Ryzen 7 ก็ว่าได้นะและ CPU เขามาพร้อมกับตัวของการ์ดจอในตัวด้วยนะ เป็น iGPU นั่นเอง นั่นก็คือ AMD Radeon 780M นะครับผมซึ่งตัวนี้เร็วมากนะครับผมความเร็วของการ์ดจอของเขาอยู่ที่ 2,400 เมกะเฮิรตซ์นะก็ถือว่าชัดเจนนะครับผมว่าแรงจริงเล่นเกม Triple A ได้นะครับผมทำงานกราฟิกก็ได้นะครับผมใช้ดูหนังฟังเพลงเรียกได้ว่าความละเอียด 2K เนี่ยลื่นๆเลยนะฮะตัวนี้ยังมาด้วยแรมขนาด 16 GB ความเร็ว 7,500 เมกะเฮิรตซ์นะครับเป็นแรมประเภทของ LPDDR5X นะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวแรมที่ High Performance ที่สุดในตอนนี้เลยนะ น้ำหนักของเขานะครับผมตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 800 กรัมนะครับผมถ้าหากว่าใครจะถือเล่นนะครับผมแบบนี้นะก็ถือเล่นได้นะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าเล่นเกมนานๆไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าหนักมือได้นะเพราะว่าน้ำหนักเขาก็ประมาณ 800 กรัมนะครับผมเกือบ 1 กิโลถ้าเมื่อยนะครับกลัวเมื่อยเราก็จะเปิดฝาท้ายตรงนี้ออกมานะมันจะเป็นเหมือนกับ เคสตั้งนะครับผมเราก็ตั้งเล่นอย่างนี้ได้ สบายนะครับผมพอร์ตการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยจะมีอยู่แค่ไม่กี่พอร์ตแต่ว่าก็เรียกได้ว่าครอบคลุมนะเอาไว้ใช้งานในปัจจุบันได้ดีเลยทีเดียว ที่ปุ่มด้านบนนะจะมีปุ่มบวกลบนะครับผมตรงนี้ก็คือการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับปุ่มถัดมาก็จะเป็น USB Type C นะข้างๆกันตรงนี้ก็จะเป็น Micro SD Card Reader นะครับที่เป็นช่อง4ช่องอยู่ตรงนี้ก็คือช่องระบายอากาศนะครับผมตรงนี้จะมีพัดลมของเขานะพัดลมระบายความร้อนของเขาอยู่ตรงนี้พอดีเลยแล้วก็รูข้างๆกันตรงนี้เป็นรูของ Audio Jack ครับผมสำหรับเสียบหูฟังหรือว่าไมค์อันนี้ต่างๆนะและปุ่มที่มีไฟเรืองแสงอยู่ตรงนี้นะครับผมนั่นก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนั่นเองนะครับจะเห็นว่ามี USB นะครับผม Type C 1 จุดนะครับด้านบนจริงๆจะมีที่ด้านล่างด้วยนะด้านล่างจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็น USB Type C เหมือนกันนะครับ 4.0 สเปคเดียวกันเลยก็คือให้ USB มา 2 ที่นั่นแหละตัวนี้เข้ามากับ Wi-Fi 6E แล้วก็ Bluetooth 5.3 ด้วยนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมตัวของ Joy เนี่ยครับผม Joystick ตัวนี้นะฮะนอกจากเรื่องของการ control แล้วเนี่ยยังสามารถถอดได้ด้วยนี่ก็เป็นหน้าจอเดี่ยวๆแล้วนะครับจริงๆคือมันจะเป็นแบบบลูทูธนะครับผมก็คือเรายังใช้งานเกี่ยวกับจอได้อยู่นะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการควบคุมเรื่องของหน้าจอต่างๆฟีเจอร์ต่างๆยังใช้งานได้ดีนะครับที่จอยขวาเขาจะมีในเรื่องของ Touchpad นะครับผมตัวนี้ Touchpad เหมือนโน้ตบุ๊กเลยใช้ double click ได้หมดเลยนะครับผมจะมี M1 M2 เนี่ยก็เป็น double click คลิกซ้ายคลิกขวานะครับผมตัว scroll เมาส์จะอยู่ด้านหลังจอยขวานะครับผมจะเป็นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามปกติเลยครับและอยู่ในตำแหน่งที่แบบว่าเวลาเราจับอย่างนี้นะมันจะอยู่ที่นิ้วชี้พอดีเลยเห็นปะถือว่าเจ๋งนะครับผมตัวนี้ฟีเจอร์ให้มาเยอะมากๆเลยมันปรับเปลี่ยน Adaptive ได้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะอยากเล่นเกมแนวไหนคุณมีเกมบน Steam คุณมีเกมใน Epic Game เงี้ย Lenovo Legion Go เนี่ยเป็นคอนโซลที่เรียกได้ว่าครบเครื่องดีกว่าผมเรียกว่าครบเครื่องเป็นตัวแทนของโน้ตบุ๊กก็ได้เป็นคอนโซลเกมแบบพกพาก็ได้ Legion Go นะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับว่าคุณจะเล่นไปชาร์จแบตไปเนี่ยมันจะทำให้แบตเสื่อมนะครับผม Legion Go เขามีระบบการบายพาสนะครับผมให้พลังงานเข้าไปที่ตัวของบอร์ดโดยตรงนะทำให้ไฟเนี่ยไม่ไปอังอยู่ที่แบตเตอรี่มากเกินไปนะครับในการใช้งานแบบชาร์จไปเล่นไปเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าแบตจะเสียนะครับหลายคนจะเป็นห่วงนะครับผมว่าตัวจอยทั้งสองด้านเนี่ยมันเป็นแบบถอดได้ใช่ไหมพอเราเสียบเข้าไปแล้วมันจะ มั่นคงหรือเปล่านี่ผมโยกให้ดูเลยถามว่ามันโยกได้ไหมผมรู้สึกว่ามันขยับน้อยมากๆจริงๆนะมันมีความ stable สูงมากเลยอะมั่นใจเลยครับเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะไม่มีโยกไม่มีแบบว่าส่ายทำให้หน้าจอมันส่ายหรืออะไรอย่างนี้เลยนะเรียกได้ว่าเล่นเกมได้แบบไหลลื่นจริงๆแล้วตัว CPU ก็แรงด้วย ระบบของตัว Legion Go เนี่ยครับตัวนี้จะมีเรื่องของการตั้งค่า performance ด้วยนะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการปรับ performance ของตัวของ Legion Go นะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นการเล่นเกมเนี่ยเราจะปรับไปที่ performance mode นะครับ CPU ทำงานมากขึ้น ดึงพลังงานของ GPU ออกมามากขึ้นนะครับทำให้การเล่นเกมแบบพวกเกม Triple A เนี่ย smooth มากขึ้น และนอกจากเรื่องของการปรับโหมดแล้วนะครับผมตัว Legion Go นี่ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ Legion Space นะครับผมซึ่งเหมือนกับการเปิด shortcut คลังเกมในเครื่องของเรานั่นเองนะทำให้เราสามารถเข้าสู่เกมต่างๆ ได้อย่างง่ายไม่ว่าจะเป็นเกมที่คุณมีอยู่บน Steam Epic Game หรือว่า Origin ต่างๆนะครับผมตัวนี้สามารถเข้าถึงคลังเกมของคุณได้และไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ต่างๆ ที่มีอยู่บน Notebook Gaming นะครับผม Legion Go เขามีหมดนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับศักยภาพของเจ้า Lenovo Legion Go เครื่องนี้นะครับผมสำหรับยุคนี้นะครับที่เราได้เห็นคอนโซล gaming ออกมาเนี่ยเยอะแยะมากมายนะเจ้า Lenovo Legion Go เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน ตัวเลือกนะครับผมที่ไม่ได้เป็นอุปกรณ์สำหรับเล่นเกมอย่างเดียวนะ ใช้งานได้หลากหลายมากๆเลย ไม่ว่าจะใช้งานแทนคอมพิวเตอร์นะครับเป็นระบบ Windows ด้วยใช้ทำงานต่างๆ แก้งานต่างๆ ได้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ไร้สายต่างๆ ได้นะครับตัวนี้ก็คือเครื่องเล่นเกมที่เป็นมากกว่าเครื่องเล่นเกมนั่นเองนะครับเอาละครับผมสำหรับใครครับผมที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้เป็นกำลังใจให้กับ BDIT Channel ด้วยนะครับถ้าหากว่ามีสินค้าดีๆ หรือโปรโมชั่นเด็ดๆแอดมินก็จะเอามาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า และอย่าลืมนะครับ เรื่อง IT ไว้ใจ BD สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ